กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูกูกูคนพบกับน้องโบโตเต็มใบแหมแล้ว และนี่คือไปแอลกันเตอร์พ่อแม่พี่น้องเหยวันนี้ไปแอลกันเตอร์น้องโบกับยังจะพาไปแอลเจียงใหม่อยู่นะเจ้าแต่ทริปนี้จะเป็นทริปแอลในเมืองไออย่างอีอีนี่วันนี้เจ้าแจ้งบ่แจ้งป้าพ่อแม่พี่น้องมานี่กินโจ๊กนายโตรอบแล้วน้องเคยมาข้างหนึ่งแต่มดปะเดี๋ยวเข้าไปพอวันนี้น้องหวานน้องมาเจ้าแล้วนะบอกฮู้ว่าจะมีก็เข้าไปพอในร้านเลยเจ้า มาเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องในเวลาเช้าแบบนี้น้องโบกับแบบโจ๊กหนึ่งถ้วยปอไข่กระทะหนึ่งจานปอเบาๆอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องเหยการสั่งอาหารเปิ่นจะมีคือเขียนเมนูอาหารเขียนชื่อบอกกองได้อาหารแล้วเปิ่นจะห้องเฮาไปฮับแล้วก็มานั่งนั่งนั่งไหนก็ได้พ่อแม่พี่น้องนี่อันนี้ โจ๊กน้องโบพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นโจ๊กหมูแล้วก็คือ <laughs> ใส่ผัก พระเจ้านี่พริกไทยน้อยเจ้า ยอดซอสเล็กน้อยเจ้า จากนั้นพ่อแม่พี่น้องบ่ไหวแล้วเจ้า อืม อืมโจ๊กมันจะมีความแบบบะเละเกินไปพ่อแม่พี่น้องมันจะมีแบบไออย่างเกี้ยวประมาณนี้ หมูเด้งหอมหมูเด้งปรุงมาดีมากพ่อแม่พี่น้อง ไข่กระทะ เมนูยอดฮิตเลยโต๊ะไหนก็สั่งพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย จะเป็นทางด้านหมูสับ ยอเบาๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจะมีความกรอบอยู่ปื้นอ่ะเพราะว่าแบบ คือต้องหลุมอ่ะมันจะแห้มๆหน่อยอืมก็เป็นเชียง มานั่งกินขนมกันเจ้าพ่อแม่พี่น้องดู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  โลโก้ร้านนุ่งพุ่งซื้อว่ามีความหน้าตาน่ารักแบบน้องวันนี้จะเปลี่ยนแบบคลิปแอลชิวๆกินหอมปากหอมคอกรุบกริบกรุบกริบ กรุบกริบกรุบกริบ กินน้ำพ่อแม่พี่น้องนมฮอกไกโด ฮะ หน้าเหมือนน้องเลย <laughs> ดูน้องโบป้าปอเมพี่น้องมาวัดศรีสุพรรณซึ่งเป็นอุโบสถเงิน บอกเลยว่าเป็นอุโบสถเงินพ่อแม่พี่น้องเหยป่ะเดี๋ยวไปพอความงดงามกันเจ้าไปเลย และนี่คืออุโบสถเงินหลังแรกของโลก โอ้ โอ้พ่อแม่พี่น้อง และตอนนี้พ่อแม่พี่น้องน้องโบได้อยู่นี่แล้วเจ้า อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ทีมงาน <laughs> แล้วก็คือว่าบ่หันไฟ แล้วบ่มีไฟบ่มีพ่อแม่สักอย่างคืองามมากพ่อแม่พี่น้องเขาเข้าไปพอเลยแต่จริงเป็นจัดอยู่สองปีเนาะแต่น้องโบมาปีนี้พ่อแม่พี่น้องคืองามมากตวยมาพอคือต้องไปแล้วต้องไปแล้ว วันที่น้องโบมาวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเปิ้นจะมีถึงสิ้นเดือนนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะมาอ่ะปีหน้าค่อยมาใหม่ค่ะปีนี้จะย่างแล้วเพราะเปิ้นว่าสิ้นเดือนเปิ้นจะลอยกระทงกันแล้วไปเองก็บูจา โคมตั้งปุ่น ไปเนาะไป จะไปบูจาโคมตั้งปุ่นแล้วก็ไปแขวนโคมกันเจ้า นี่เจ้าพ่อแม่พี่น้องบูจาโคม ถวายเจ้าแม่ตรงนี้เลยห้าสิบเก้าบาทได้หนึ่งอันนะคะนี่และจะมีโต๊ะเขียนอยู่ปุ่นเดี๋ยวเขาก็จะไปเขียนคำอธิษฐานของเขาไปโดยน้องโบมาเลยไปเขียนแล้วไปแขวนกันเจ้า หลังจากที่เขาไปขอพรมาพ่อแม่พี่น้องเขาก็จะนำโคมมาแขวนเจ้านี่เปิ้นก็จะมีไม้นี่เพื่อ เนี่ยอีกปั๊บแล้วเขาก็ คือไปแขวน เป็นไดเจ้าพ่อแม่พี่น้องความงดงามของโคมความงดงามของวัดและการตีไปแอลกันเตอะกับน้องโบวันนี้สำหรับคลิปนี้น้องโบต้องลาไปเพียงตัวอีกก่อนเจ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้น้องโบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องโบตัวเต็มไว้ฝากกด subscribe ใน YouTube เพื่อน้องโบตัวฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกริ๊งกรังกริ๊งกรังในเพจ กดติดดาวให้น้องโบตัวเนอะพ่อแม่พี่น้องฝากดูโฆษณาด้วยนะถ้าสมมติโฆษณาขึ้นมาอ่ะอู้พอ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 โฆษณา <laughs> สำหรับที่นี่ลาไปเพียงตัวอีกก่อนเจ้าพ่อแม่พี่น้องป้ากันไหมคลิปหน้านะบ๊ายบายเจ้า สวัสดีค่ะ กล้องสั่นน้อยเนอะเพราะน้องโบมือเหมือนนิ่งเลย